วิเคราะห์บอลวันนี้บอลสเต็ป2ประจำค่ำคืนวันอังคารที่ 20 สิงหาคม 2567 เจอกับผมทีเด็ดจารย์เฉินอีกแล้วนะครับ ในค่ำคืนนี้เราไปที่ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบเพลย์ออฟเกมแรกนะครับ2คู่ก็คือคู่แรกจะเป็นลิวเจอสลาเวียปรากส่วนคู่ที่2นะครับ เป็นโบโดกลิมนะครับผมเจอกับเซเวนาสเวนด้านะครับโดยคู่แรกวันนี้ครับผมขอพาท่านผู้ชมไปที่คู่นี้เลยนะครับผมเป็นลิวเจอกับสลาเวียปรากนะ ลิวเนี่ยเป็นทีมจากฝรั่งเศสนะครับคุณภาพของคู่นี้เนี่ยเคยเจอมาทั้งหมด2ครั้งนะครับแล้วก็เป็นลิวที่ทำผลงานได้ดีกว่า เจอกันในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเหมือนกันนะครับในปี 2009 ลิวชนะไปทั้ง2เกมรวดเลยครับสกอร์รวม8-2นะ โดย เกมแรกที่เจอกันเนี่ยนะครับก็คือวันที่2เดือนตุลาคม เป็นลิวถล่มไป5-1แล้วก็เจอกันเกมล่าสุดเมื่อเดือนธันวาคมที่18นะครับเป็นเกมเลขที่2ลิวซัดไป3-1นะครับ ผลงานของลิวนะครับผมในช่วง5เกมหลังสุดที่ผ่านมาถ้าเอารวมทุกรายการนะครับตั้งแต่กระชับมิตรมานะครับ ก็จะมีกระชับมิตร2เกมเจอกับเซตาเบโก้ชนะมา 3-1 เจอโบโบจากเยอรมันแพ้ไป0-1นะ ส่วน3เกมให้หลังนะครับก็จะเป็นรายการนี้แหละนะครับผมก็บอลลีกนัดล่าสุดเนี่ยเจอกับแรงครับชนะมา2-0ถือว่าผลงานพวกเขานะครับไม่เสียหายเลยนะครับผลงานโดยรวมแล้วถือว่าทำได้ดีกว่านะครับชนะ3แพ้ไป2ส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนวันนี้อย่างสลาเวียปรากนะครับผมผลงานของพวกเขาที่ผ่านมาถ้าเอาตลอด10เกมนะครับ ตอนนี้เนี่ยยังไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะทั้ง10เกมรวดโอ้โหต้องบอกว่าฟอร์มเนี่ยโหดมากนะครับ เสียประตูเนี่ยไม่ถึง เดี๋ยว เสียประตูไม่ถึง10ประตูนะครับผมแต่ว่ายิงกลับมาเนี่ยเยอะมากนะครับ เอา2เกมหลังสุด ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีนะเจอกับเซนกิรุสผมชนะมา 0-1 แล้วก็เกมที่2เจอกับเทบลิเซ่นะครับผมชนะมา 2-1 นะคุณภาพโดยรวมแล้วชนะ5เกมติดฟอร์มดีมากนะครับผมสำหรับทางฝั่งของ สลาเวียปรากนี่ครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับพอมาเจอกันในเวลานี้เนี่ยผมมองว่าด้วยชื่อชั้นของลีกนะครับทางฝั่งของลิวเนี่ยมีชื่อชั้นที่ดูดีกว่านะครับ ส่วนเรทที่เปิดมานะครับก็แน่นอนว่าให้ทางฝั่งของลิวเป็นต่อนะครับ ก็ บอลคู่นี้เนี่ยนะครับผมมองว่ามัน บ้านใครบ้านมันนะแล้ววันนี้เล่นในบ้านของลิวก่อนนะครับลิวคงไม่อยากพลาดนะครับเล่นกันที่ เพิร์สโมนะครับผมเป็นบ้านของ ลิวนะครับนะก็บอลคนนี้ขอเลือกเชียร์ลิวดีกว่านะครับในบ้านไม่น่าพลาดครับจัดไปที่เจ้าบ้านวันนี้นะครับ ส่วนคู่ที่2นะครับไปที่โบโดกลิมนะผมทีมจากนอร์เวย์จะรับการเยือนของสเวนาสเวดานะครับ ทางฝั่งของคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับเกมนี้จะเป็นเกมแรก ส่วนฟอร์มของแต่ละทีมนะครับเดี๋ยวเริ่มจากโบโดกลิมก่อนนะครับโบโดในเกมนัดล่าสุดครับพวกเขาถล่ม เบียริสต็อกมาได้ 4-1 ครับส่วนผลงานในลีกเกมล่าสุดเสมอกับไวกิ้ง FK มา 1-1 นะ ผลงานโดยรวมแล้วโบโดกลิมค่อนข้างถือว่าใช้ได้นะครับชนะ 4 เสมอ 1 ไร้พ่ายอีกหนึ่งทีมเป็นทีมที่ ผลงานดีมาก แล้วก็เป็นทีมที่เรารู้จักกันค่อนข้างมากอยู่แล้วนะครับเพราะว่า แฟนบอลเนี่ยถ้าเกิดดูบอลเนี่ยจะรู้จักโบโดกลิมเนี่ยค่อนข้างมากนะเพราะเป็น ทีมที่ผลิตนักเตะดีๆก็เยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับ ส่วนฝั่งผู้มาเยือนวันนี้ก็อย่างสเวดานะครับผมก็เป็นทีมจากเซอร์เบียนะครับ ผลงาน5เกมหลังสุดที่ผ่านมาในลีกนะลงเล่นในลีกอย่างเดียวเลยนะครับชนะ 4 เสมอ 1 4 เกมหลังสุดที่ผ่านมาครับแบบเป็นชนะ 3 เสมอ 1 นะครับ ส่วน 3 เกมหลังเนี่ยจะมี ฟอร์มค่อนข้างดียิงแต่ละเกมเนี่ยยังต่ำ4ลูกนะครับผมเจอกับคาริกัสนะผมไป 4-0 เอา โบเรกคาเรกนะครับผมไปที่ 4-1 นะครับแล้วก็เกมล่าสุดครับสตานคอมนะผมไปที่ 4-1 นะครับ ฟอร์มโดยรวมแล้วดีนะครับแล้วก็ในผลมาวันนี้ครับให้โบเรกิมชนะขาดแค่1ลูกนะครับมองว่า ไม่ใช่ปัญหานะครับ ผมยังมองว่าเป็นบอลบ้านใครบ้านมันเหมือนเดิมนะครับสำหรับบอลรายการนี้นะครับก็ขอเลือกเชียร์ที่เจ้าบ้านอย่างโบดูกลิมดีกว่านะครับ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ วิเคราะห์บอลวันนี้นะผมเป็นบอลสเต็ป2นะครับเพื่อนๆชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะครับ ส่วนเต็งเน้นตัวเดียวนะครับหากใครชอบนะครับผมแนะนำให้เป็นคู่นี้ละกันนะครับเป็น ลิวเจอสลาเวียปราครับผมมองที่เจ้าบ้านอย่างลิวครับ เชื่อว่าผลงานจะสามารถทำผลงานได้ดีกว่าในเกมนัดนี้นะจัดไปได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับหากเพื่อนๆชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะครับเน้นว่าเป็นแค่ทัศนคติส่วนตัวผมเท่านั้นนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งส่วนมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถเม้นที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยผมจะเข้ามาอ่านแล้วเข้ามาตอบอย่างแน่นอนนะครับโอเคคลิปนี้ประมาณนี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ